ระบบการเกณฑ์ทหารของไทยเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคม แต่หากมองจากอีกมุมหนึ่งยังมีหลายด้านที่สะท้อนถึงความตั้งใจดีของสังคมไทยในการสร้างความมั่นคงและพัฒนาคุณภาพคนในชาติ ระบบนี้ไม่ได้มีเพียงมิติของข้อวิจารณ์ แต่ยังมีมิติของโอกาส ความร่วมมือ และการสร้างประสบการณ์อันมีคุณค่าให้กับเยาวชนจำนวนไม่น้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามไปโดยไม่ทันได้สังเกต สำหรับผู้ที่เข้าสู่การเกณฑ์ทหาร หลายคนพบว่าตนเองได้รับโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านระเบียบวินัย การจัดการเวลาความอดทนการทำงานเป็นทีมและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิตในสังคมหรือการดูแลตนเองในสถานการณ์ต่างๆ ประสบการณ์เหล่านี้สร้างความเปลี่ยนแปลงในด้านบวกให้กับหลายคนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะผู้ที่ก่อนเข้ากรมอาจยังขาดวินัยในบางด้าน เมื่อผ่านระยะเวลาการฝึกฝนก็มีพัฒนาการที่เห็นได้ชัด นอกจากนี้การฝึกอบรมยังช่วยให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสถึงความสำคัญของหน้าที่พลเมือง ความรักชาติและความสามัคคีซึ่งเป็นคุณค่าที่มีความหมายต่อการอยู่ร่วมกันในสังคมไทยที่หลากหลาย ประสบการณ์การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในบริบทขององค์การฝึก เป็นสถานที่ที่ทำให้คนต่างพื้นเพ ต่างอาชีพต่างจังหวัดต่างวิถีชีวิตได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเชื่อมมิตรภาพใหม่ๆและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่อสังคมโดยรวม หลายคนยังคงติดต่อกันกับเพื่อนทหารเกณฑ์หลังปลดประจำการ และถือว่านี่เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดี ระบบการเกณฑ์ทหารยังมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากรที่ช่วยเหลืองานของประเทศในมิติต่างๆ ไม่เพียงเฉพาะด้านการทหารแต่รวมถึงภารกิจสนับสนุนด้านสาธารณภัย การกู้ภัยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือภัยแล้ง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและการบรรเทาทุกข์ในหลายสถานการณ์ที่ต้องการคนจำนวนมากอย่างพร้อมเพรียง กำลังพลที่ได้รับการฝึกมาอย่างมีระบบช่วยให้ประเทศสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤตได้รวดเร็วขึ้น สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนจำนวนมากอย่างเงียบๆโดยที่สังคมอาจไม่ได้เห็นเบื้องหลังทั้งหมด อีกด้านหนึ่งของระบบนี้คือการเปิดประตูให้กับผู้ที่สนใจเส้นทางอาชีพด้านความมั่นคง หลายคนเริ่มต้นจากการเป็นทหารกองประจำการ ก่อนค้นพบว่าตนเองมีความชอบความถนัดหรือความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ชาติในระยะยาว จึงต่อยอดเข้าสู่เส้นทางการเป็นนายทหารประจำการหรือสังกัดหน่วยเฉพาะทางต่างๆ ส่งผลให้ประเทศมีบุคลากรที่มีคุณภาพและมีใจรักในงานอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันหลายคนที่เลือกกลับไปใช้ชีวิตพลเรือนหลังปลดประจำการ ก็ได้นำประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้สร้างอาชีพของตนเอง ทั้งด้านธุรกิจการขนส่งการบริการ หรือแม้แต่ทักษะงานช่างพื้นฐานที่ถูกนำไปต่อยอดจนกลายเป็นรายได้มั่นคง การฝึกทหารยังช่วยสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพให้กับคนหนุ่มจำนวนมาก เพราะกระบวนการฝึกเน้นการออกกำลังกาย การใช้ร่างกายอย่างถูกต้องการรักษาความสะอาดและการสร้างร่างกายให้แข็งแรงแม้บางคนจะรู้สึกเหนื่อยหรือท้าทายในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไประบบการฝึกช่วยปรับทั้งร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผู้เข้ารับการเกณฑ์จำนวนไม่น้อยรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จที่ตัวเองผ่านมันมาได้ ในอีกด้านหนึ่งทหารเกณฑ์จำนวนมากมีโอกาสได้ช่วยเหลืองานของชุมชน เช่นการร่วมพัฒนาท้องถิ่น การรักษาความสะอาด การปรับปรุงสถานที่สำคัญ หรือการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกำลังพลกับประชาชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างค่านิยมด้านการแบ่งปันและความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นรากฐานอันแข็งแรงของสังคมไทยในระยะยาว แม้ว่าระบบเกณฑ์ทหารจะมีจุดที่สังคมควรถกเถียงหรือปรับปรุง แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่ามีส่วนสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ รวมถึงสร้างคนที่มีความแข็งแกร่งทั้งทางกายและใจมานานหลายรุ่น การเปิดพื้นที่ให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับระบบนี้ จะช่วยให้สามารถพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของโลกยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น โดยยังคงรักษาคุณค่าเดิมที่เป็นประโยชน์ต่อชาติและประชาชน สิ่งสำคัญคือการมองเห็นทั้งจุดเด่นและจุดที่ต้องการพัฒนาอย่างเป็นธรรม เพราะระบบใดๆก็ตามย่อมมีหลายมิติการเกณฑ์ทหารของไทยเองก็มีเรื่องราวของความมุ่งมั่น ความเสียสละและความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในทุกกระบวนการ นับตั้งแต่การฝึกการประจำการไปจนถึงบทบาทที่ทหารมีต่อการช่วยเหลือประชาชนในยามจำเป็น การรับรู้และชื่นชมสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ภาพรวมของระบบดูชัดเจนขึ้น และทำให้เรามองเห็นคุณค่าบางอย่างที่อาจไม่เคยได้มองเห็นมาก่อน ท้ายที่สุดประสบการณ์ของทหารกองประจำการจำนวนมากสะท้อนให้เห็นว่าการเกณฑ์ทหารไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การฝึกหนัก แต่ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจ ความรับผิดชอบและโอกาสใหม่ๆในชีวิตหลายคนมองว่าช่วงเวลานั้นคือรอยต่อสำคัญที่เปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งมากขึ้น และพร้อมเผชิญกับโลกภายนอกอย่างมั่นใจ คุณค่าทั้งหมดนี้ทำให้ระบบเกณฑ์ทหารของไทยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มีความหมายและยังสามารถพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต นอกจากประโยชน์ที่เห็นได้ชัดในด้านการพัฒนาทักษะของผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหาร ระบบนี้ยังเป็นพื้นที่ที่สร้างความเสมอภาคในอีกระดับหนึ่ง แม้ว่าจะมีมุมที่สังคมถกเถียงแต่ในภาพรวมการที่คนจากหลากหลายชนชั้นฐานะและสถานะทางสังคมต้องมาอยู่ร่วมกันในรูปแบบเดียวกันทำกิจกรรมเหมือนกันรับการฝึกเหมือนกันเป็นการลบเส้นแบ่งบางอย่างที่ในชีวิตปกติอาจไม่เคยถูกกลบได้ง่ายๆการได้เรียนรู้การแอลกันในสถานการณ์ที่เท่าเทียมเช่นนี้ทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งการแอลกันมากขึ้น และช่วยลดอคติหรือความห่างเหินที่อาจมีอยู่ก่อนหน้า หลายคนที่เคยคิดว่าตัวเองแตกต่างจากผู้อื่นกลับพบว่าแท้จริงแล้วทุกคนต่างมีความฝัน ความหวังและความกังวลไม่ต่างกันมากนักประสบการณ์นี้เป็นต้นทุนทางสังคมที่มีค่าไม่น้อย การอยู่ในระบบทหารยังช่วยปลูกฝังความมีน้ำใจ และการช่วยเหลือซึ่งกันแอและกันอย่างแท้จริง ผู้ที่ผ่านการฝึกจะเข้าใจทันทีว่าความสำเร็จหรือความปลอดภัยไม่ได้เกิดขึ้นจากคนคนเดียว แต่เกิดจากความร่วมมือของเพื่อนร่วมรุ่นหรือเพื่อนร่วมหมวด เมื่อมีใครสักคนอ่อนแรงทุกคนจะช่วยกันเมื่อมีใครเจ็บป่วยทุกคนจะคอยดูแลนี่คือบทเรียนชีวิตที่ผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมากมักบอกว่า ไม่มีที่ไหนสอนแบบนี้ได้เท่าที่นี่ ความผูกพันที่เกิดขึ้นจากการช่วยกันฝ่าความยากลำบากจึงกลายเป็นมิตรภาพที่แข็งแรงและยืนยาว ส่วนใหญ่ยังคงติดต่อกันหลังปลดประจำการ และหลายครั้งกลายเป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือกันในชีวิตการทำงานภายหลังด้วย ในด้านวัฒนธรรม องค์กรมาตรฐานของกองทัพยังทำให้ผู้เข้ารับการเกณฑ์มีโอกาสสัมผัสคุณค่าที่สำคัญ เช่นความสุภาพความเคารพต่อผู้อื่นการทำงานตามลำดับขั้นตอนและการรักษาความเรียบร้อยของสถานที่ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงานหรือในครอบครัว การรู้จักควบคุมอารมณ์การวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ หรือการให้เกียรติผู้ร่วมงานล้วนเป็นคุณสมบัติที่คนรุ่นใหม่หลายคนได้พัฒนาขึ้นชัดเจนหลังผ่านช่วงเวลาในการเกณฑ์ทหาร ในมิติของสังคมโดยรวมหากมองในภาพใหญ่การเกณฑ์ทหารมีส่วนทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นคงมากขึ้น เพราะกำลังพลที่ได้รับการฝึกมาอย่างต่อเนื่องทำให้ประเทศสามารถวางระบบรับมือภัยคุกคามในระดับต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ภัยธรรมชาติเหตุฉุกเฉินไปจนถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อน ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเกิดวิกฤตเช่นอุทกภัยครั้งใหญ่ดินถล่มหรือไฟป่ากำลังพลทหารก็มักเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย การตั้งโรงครัวชั่วคราวการจัดเส้นทางสัญจรหรือแม้แต่ช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนหลังภัยพิบัติคลี่คลาย สิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจที่ทำอย่างเงียบๆแต่มีผลต่อชีวิตของผู้คนอย่างลึกซึ้ง ประโยชน์ด้านโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ทันได้สังเกต กำลังพลทหารจำนวนหนึ่งมีทักษะด้านวิศวกรรมพื้นฐาน เช่นการสร้างถนนลูกรังการขุดลอกคูคลองการปรับพื้นที่หรือการซ่อมแซมอาคารสำคัญซึ่งมักถูกนำไปใช้ในหลายพื้นที่ชนบทของไทย ช่วยให้ชุมชนที่ขาดแคลนทรัพยากรได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม ในหลายหมู่บ้านมีการยืนยันว่าการเข้ามาของกำลังทหารมีส่วนช่วยยกระดับสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเจน ในระดับปัจเจกบุคคลประสบการณ์ทางชีวิตที่ได้รับจากการเกณฑ์ทหารยังปลูกฝังความมั่นใจให้กับผู้ที่เคยขาดความเชื่อมั่นในตนเองมาก่อน บางคนเข้ามาด้วยความรู้สึกหวาดกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่หลังผ่านการฝึกการเผชิญกับความท้าทายและการเอาชนะตัวเองในหลายสถานการณ์ทำให้พวกเขารู้สึกว่าสามารถเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตได้ดีขึ้น ความแข็งแรงของจิตใจที่ได้รับจากการฝึกเช่นนี้เป็นพื้นฐานที่มีประโยชน์อย่างมากทั้งในชีวิตครอบครัวและการทำงานในอนาคต ระบบนี้ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนจำนวนมากที่อาจไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะเฉพาะทางในชีวิตปกติ เช่นการปฐมพยาบาลการดูแลอุปกรณ์เครื่องมือการบำรุงรักษาเครื่องจักรเบื้องต้น หรือแม้แต่ทักษะด้านจิตวิทยาในการสื่อสารกับผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นทักษะที่สามารถต่อยอดได้อย่างกว้างขวางในตลาดแรงงาน ทำให้ผู้ผ่านการเกณฑ์ทหารจำนวนไม่น้อยได้รับงานดีๆหลังปลดประจำการเพราะนายจ้างเชื่อมั่นในความรับผิดชอบ ความมีวินัยและความอดทนซึ่งล้วนเป็นคุณสมบัติที่เป็นที่ต้องการ อีกด้านหนึ่งที่มักถูกละเลยคือการที่กองทัพมีบทบาทในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หลายพื้นที่มีหน่วยทหารที่ทำงานร่วมกับป่าไม้ อุทยานแห่งชาติหรือองค์กรท้องถิ่นในการป้องกันการลักลอบตัดไม้ ทำลายป่าหรือจับสัตว์ป่าการลาดตระเวนร่วมกันทำให้เกิดความร่วมมือที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศอย่างยาวนาน ผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหารจำนวนหนึ่งยังได้สัมผัสกับธรรมชาติ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตกลางป่าอย่างถูกต้อง ได้เข้าใจถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม และได้นำทัศนคติที่ดีนี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการพัฒนาระบบการฝึกได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่นระบบจำลองสถานการณ์การฝึกยุทธวิธีผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือการเรียนรู้ด้วยอุปกรณ์ดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ทำให้ประสบการณ์การเกณฑ์ทหารมีความหลากหลายมากขึ้น เข้ากับคนรุ่นใหม่และทำให้หลายคนรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้ทั้งความรู้และความท้าทายไปพร้อมกัน เมื่อรวมทุกแง่มุมเข้าด้วยกันจะเห็นว่าระบบการเกณฑ์ทหารของไทยไม่เพียงเป็นเรื่องของภารกิจหน้าที่ แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองในระดับที่ลึกซึ้งสำหรับคนจำนวนมาก ความตั้งใจดีของระบบนี้ยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของประเทศและสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องปรับปรุงหรือพัฒนาในบางด้าน แต่คุณค่าที่มีอยู่ก็เป็นฐานสำคัญที่ควรได้รับการมองเห็นและชื่นชมอย่างเป็นธรรม